สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดดีๆค่ะ พูดปกติของหนู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้น้อง GramMa กี่ขวบคะ
5 ขวบค่ะ
อยู่อนุบาลอะไรคะ
3/2ค่ะ
ใกล้6 ขวบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
โตเป็นสาวแล้วเหรอ
ยัง
ฮะ
ยัง
มีแฟนยังคะ
ยัง
จริงอะ
จริง
แล้วโมโตล่ะ
จำไม่ได้
โมโตคือใคร
เพื่อน
โมโตใช่แฟนหนูไหม ไหนดูฟัน ฟันหักหนึ่งซี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนที่ไหนคะชี้สิ
ที่นี้
5 ขวบ 5 ขวบ 5 ขวบ 10 เดือนหรือ 11 เดือน ใกล้จะ6 ขวบแล้ว พอถึงวันเกิดหนูก็6 ขวบ
มันจะเจ็บอะ
หายเจ็บแล้ว ไหนขอดูฟัน ถ่ายฟันไว้ดูตอนโตว่า ฟันตอนเด็กหนูเป็นยังไง แล้วพอฟันแท้ขึ้นครบแล้วจะเป็นยังไง ไหนยีฟันห่างมากตอนนี้ ไหนยืนที่สูงแค่ไหน โอ้โห นี่คือชุดที่ตอนที่หนูถ่ายไว้ตอนนั้นอะที่กระโปรงชายกระโปรงมันอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงตาตุ่มอะ <laughs> จำได้ไหม
ได้แต่ตอนนี้
แต่ตอนนี้ถึงเข่าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เลยเข่ามาแล้วด้วย
เหรอโหสูงมาก กินนมเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะชอบกินนมมาก
ชอบกินนมจืดใช่ไหมหุยลืมกินนมหรือเปล่า ไปเอานมมากินเร็วๆแค่นี้ก่อนนะ วางนะ
โอเคค่ะ